ครับ สวัสดีครับ นานๆได้มาทำวิดีโอนะครับ วันนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับสำหรับคนที่ยังไม่คล่องเรื่อง Layout นะครับ แต่ Sketchup ก็ยังสามารถช่วยลดขั้นตอนการทำงานของเราได้นะครับ โดยหลักๆเนี่ย เรามักจะเขียน เขียนให้ครบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างโครงหลังคานะครับ เขียนให้ครบเลยนะครับ เขียนให้ครบ พอเขียนครบแล้วเนี่ย เวลาเราตัดเราจะได้รูปตัดที่ตรงกับงานที่เราทำนะครับ ครับ เดี๋ยวขอขยับคานตัวนี้นิดนึงครับ ไม่ว่าจะเป็นคานพื้นอะไรพวกนี้ครับ เราเขียนให้แบบเหมือนที่คล้ายรูปตัดที่เราตัดใน autocad เลยนะครับ จะช่วยลดเวลาในการทำงานของเรานะครับ ประมาณนี้นะครับ เมื่อโมเดลเราสมบูรณ์แล้วนะครับ เราจะตัดเราก็แค่เอา section นี้ออกมานะครับ แล้วก็วางไปจะเอา section ไหนนะครับ จากนั้นก็ทำการ move นะครับ ว่าเราจะไปตัดช่วงไหนของงานนะครับ เลื่อนไปครับ เลื่อนไป สมมติตัดผ่านห้องน้ำ ถ้าเราใส่พวกโมเดลอะไรต่างๆครบมันก็โอเคครับ แต่แต่ผมจะไม่ไม่ทำครบผม เพราะว่าถ้าทำครบนี่มันก็เวลาเยอะเหมือนกัน เราจะได้ส่วนที่เป็นหน้าตัดมานะครับ ทีนี้ถ้าเรา export แบบ section ลองดูนะครับ export อ่าผมข้ามไปนิดนึงก็คือ ก่อนตัดก็ต้องเปลี่ยน Camera เป็น Parallel Projection นะครับ เสร็จแล้วเลือก View ที่ตรงกับหน้าตัดครับอ่าตรงแล้วนะครับ เสร็จแล้วเปลี่ยนสไตล์ให้เป็นเส้น เอทนะครับอ่าปิดปิดเงานิดนึง View Shadow นะ โอเค จากนั้นก็ไฟล์ Export เอาเป็น Section Slice นะครับ Section Slice หมายความว่า ตัดโดนช่วงไหนมันก็จะออกมาช่วงนั้นครับ ก็จะโชว์ช่วงนั้นก็คือ Section Slice ลองก่อนนะครับ โอเคด้วยนะครับ นี่เราไปเปิด autocad นะครับ เสร็จแล้วไฟล์แล้วก็ Open นะ Section Slice นะครับ เห็นไหมครับ Section Slice หมายความว่ามันจะดึง มันจะดึงเฉพาะที่ตัดโดนครับ ตัดโดนช่วงไหนมันก็จะมาโชว์เราแค่นั้นครับ อันนี้ไม่ได้ลดระดับ ไม่ได้ลดระดับห้องน้ำก็ไม่เป็นไรครับ เรามาปรับได้นะครับ ความหมายคืออย่างนี้เลยนะครับ ก็จะไม่เห็นเสาไม่เห็นพื้นไม่เห็นนั้น เพราะเราไม่ได้ทำเพนพื้นไว้นะครับ ก็จะไม่เห็นเสาที่ว่ายกระดับขึ้นไปนะครับ คือประตูหน้าต่างก็จะไม่เห็นครับ นี่คือ section slice นะครับ อันนี้มาดูแบบต่อไป เรา export ไฟล์ export แบบ สอง ดี graphic ครับ แต่เปลี่ยนเป็นนามสกุลเป็น dwg นะครับ แล้วเราก็เป็นเปลี่ยนชื่อเป็น สอง ดี graphic กราฟิก โอเคครับ export เราจะเห็นความแตกต่างนะครับ เราจะเห็นความแตกต่าง ผมปิดไปก่อนเนาะ section slice ไฟล์ open ครับ เปิด สอง ดี graphic โอเคหรือยัง ยังไม่โอเค มันจะไม่เกิดนะครับ มาแล้ว จะเห็นว่า ส่วนที่ไม่ได้อยู่ตรงหน้าตัดมันจะติดมาด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประตูคนแล้วก็เลี้ยวด้านหลังนะครับ จะติดมาด้วยเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวเลือกนะครับว่าเราจะ export แบบไหนนะครับ แต่ถ้าเป็นรูปด้านแน่นอน ถ้าเป็นรูปด้านอย่างเช่นนะครับ โหลด เนี่ยครับ ถ้าเป็นรูปด้านแน่นอนเราต้อง export เป็น สอง ดี Graphic ครับ สอง ดี Graphic แล้วมันก็จะเก็บรายละเอียดงานไปให้เรานะครับ เท่านี้นะครับ เราก็ไปเปิดไฟล์ใน autocad นะครับ ดูเช็คระยะได้นะครับ ทุกอย่างมีสเกลตามที่เราเขียนจริงนะครับมีสเกลตามที่เราเขียนจริงนะครับ นี่ครับ ระยะจริงครับ แล้วผมก็เอามาทำการ modify ครับ modify นะครับ ให้มันดูสมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะครับโดยการลดระดับอะไรพวกนี้ เราก็ต้องเอาแปลนมาดึงช่วยครับ ว่าเออเพื่อเป็นการเช็ค เป็นการตรวจสอบนะครับ ว่าเราขาด detail ตรงไหนบ้างนะครับ เพื่อจะได้ดูให้เหมือนมืออาชีพหน่อยนะครับ ใส่ layer อะไรพวกนี้ layer ที่เราเป็นสไตล์ของเราครับ layer ใส่ฝ้าใส่อะไรเข้าไปนะครับอย่างเป็นรูปด้านนี้ผมยังไม่ได้ modify ครับ ตอนนี้ยังไม่ยังไม่ได้ยังไม่ถึงคิวนะครับ เดี๋ยวผมตัดสองรูปนี้เสร็จผมก็จะมา modify รูปด้านใส่พวกสัญลักษณ์ประตูหน้าต่างครับ ตรงไหนมองเข้าไปลึกๆ เราก็ต้องใช้สีที่มัน จางนะครับ เพื่อมองเข้าไปจะดูเป็นมิติอะไรเงี้ยครับ ก็คือเฉลียงด้านหน้าโชว์อะไรเงี้ยครับ ตาม ความถนัดหรือ สไตล์ของแต่ละคนนะครับ ก็ ลองดูครับ เนี่ยผมก็จะลบเส้นที่ไม่ทิ้งออก พวกนี้เป็นเส้นขยะนะครับ ถ้าเกิดมาทับเงี้ยมันจะทำให้หนักเครื่องเหมือนกัน ก็ อย่างพวกเสาอะไรพวกนี้ต้องดูดีๆนะครับ เสาเนี้ย ไม่โชว์ ไม่โชว์แต่ว่า อาจจะเป็น เส้นปะ อะไรประมาณนี้นะครับ ต้องดูเทียบกันดีๆครับ เนี่ยครับ ถ้าเรา modify ได้ เหมือนงานแคดของเราก็งานก็จะสวยครับ ก็สวัสดีครับสำหรับวิดีโอการแนะนำนะครับ